เปิดฟีดมาเจอเพื่อนเอ่ออัปเดตชีวิตปังๆทีไรแบบว่าเพื่อนได้งานใหม่ไปเที่ยวรอบโลกหรือแบบถอยรถใหม่ป้ายแดงงี้
อือหือ
ถึงนิ้วเราจะกดไลค์ไปนะ แต่ข้างในมันแบบ เออ แล้วเราล่ะ
จริงค่ะ ความรู้สึกนี้มันมันคุ้นๆเนาะ
ครับไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ย
เป็นความรู้สึกที่หลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอแหละค่ะ จี๊ดๆในใจ แบบบอกไม่ถูกเนาะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ไอความรู้สึกที่เรียกว่าอิจฉานี่แหละ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ลองมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ แล้วพอรู้สึกแล้วจะเอายังไงต่อดี
น่าสนใจมากเลยครับ เพราะบางทีก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะทำไมต้องรู้สึกแบบนี้ด้วย
อืม
จากข้อมูลที่ผมอ่านมาเขาบอกว่าเหมือนมันเป็นกระจกเงาอะครับ สะท้อนสิ่งที่เราอยากได้อยากมี แต่แบบยังไม่มี
ใช่เลยค่ะ
พอมองเห็นคนอื่นมีปุ๊บ มันก็เลยไปสะกิดปมในใจเราซะงั้น
ยิ่งยุคนี้เนาะโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลมาก เรายิ่งตกหลุมพรางการเปรียบเทียบได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันคือมันคือไฮไลท์ชีวิตอะเนาะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ที่เขาคัดมาแล้วว่าแบบดีงามพระรามแปดสุด
เออ จริงด้วยเนอะ บางทีเห็นแค่รูปเดียวก็คิดไปร้อยแปดแล้วว่าชีวิตเขาดีจัง ทั้งๆที่เราก็รู้อยู่แก่ใจแหละว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด
ๆ ใช่ค่ะ เราเห็นเขากินหรูอยู่สบาย แต่แบบเบื้องหลังเขาอาจจะทำงานหนักหนาสาหัส หรือมีเรื่องปวดหัวที่เราไม่รู้ก็ได้ มันเทียบกันไม่ได้เลยจริง
เรากำลังเอาเบื้องหลังทั้งหมดของเราอะไปเทียบกับฉากหน้าแค่บางส่วนของคนอื่น
ๆ อืม แถมบางทีมันยังมีความรู้สึกแบบไม่แฟร์ปนเข้ามาด้วยนะ
มีมีครับ แบบทำไมชีวิตเขาดูง่ายจังวะทำไมเราเหนื่อยแทบตายยังไม่ได้ครึ่งของเขาเลย
นั่นแหละค่ะ ตรงนี้ต้องย้ำกับตัวเองเลยนะคะว่า เราไม่มีทางรู้เรื่องราวทั้งหมดของใครจริง ๆ หรอก ยอมรับมันก่อน มองตามความเป็นจริงเลยว่า โอเค ตอนนี้รู้สึกอิจฉาว่า ไม่ต้องไปตัดสินว่าดีไม่ดี ผิดถูก แค่รับรู้ว่าอ๋อมันเกิดขึ้นนะ
อืม
เป็นเรื่องธรรมดามากๆของมนุษย์เลย การยอมรับแบบนี้มันช่วยให้เราตั้งหลักได้ก่อนค่ะ
โอเค ยอมรับว่ารู้สึกแล้ว จากนั้นล่ะครับ จะให้ความรู้สึกนี้มันอยู่กับเราเฉยๆหรอ
ไม่เชิงค่ะ พอยอมรับแล้วเนี่ย ลองพลิกมุมมองดูนิดนึง
พลิกมุมมอง
ค่ะ จากคำถามในใจที่ว่าทำไมเขามีแต่เราไม่มี ลองเปลี่ยนเป็น เอ๊ะ เขาทำยังไงนะ ถึงไปถึงจุดนั้นได้ ลองมองหาแง่มุมที่เป็นแรงบันดาลใจ หรือบทเรียนที่เราอาจจะเอามาปรับใช้กับตัวเองได้ เปลี่ยนพลังลบให้เป็นเชื้อเพลิงทางบวกแทนนะคะ
อ๋อ เข้าใจละ คือเปลี่ยนความอิจฉาให้เป็นแรงฮึดว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย
น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
นี้ค่ะ อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยคือกลับมาโฟกัสที่เส้นทางของตัวเอง เหมือนเราขับรถอยู่เลนเรา ถ้ามัวแต่มองเลนข้าง ๆ ว่า โหเขาขับเร็วจัง หรือรถสวยจัง เราอาจจะเสียสมาธิแล้วก็
เหอลงข้างทางไปเลย
ใช่ค่ะ อาจจะพาตัวเองลงข้างทางได้ไม่ง่ายเลย เป้าหมายใครเป้าหมายมันเส้นทางใครเส้นทางมันค่ะ
โอ้ภาพชัดเลย มัวแต่มองทางคนอื่นเดี๋ยวหลงทางตัวเองซะงั้น
จริงค่ะ
แล้วมีอะไรเสริมอีกไหมครับ
อีกวิธีที่ช่วยได้มากเลยนะคะ คือฝึกขอบคุณสิ่งที่เรามีค่ะ
ขอบคุณสิ่งที่มี
ใช่ค่ะ บางทีเรามัวแต่มองสิ่งที่ขาดจนลืมไปว่า จริง ๆ เราก็มีอะไรดีๆ ตั้งเยอะแยะนะ
จริงด้วยครับ
ลองลิสต์สิ่งที่เรามีอยู่แล้วรู้สึกขอบคุณดูบ้าง
บางทีสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นมองแล้วแบบอุ๊ยอิจฉาเราอยู่ก็ได้เนาะ
ถูกต้องค่ะ แค่เราอาจจะไม่เคยมองในมุมนั้นเลย
ครับผม
และสุดท้ายนะคะ ลองฝึกสิ่งที่เรียกว่า มุทิตาจิต
มุทิตาจิต
ค่ะ คือการฝึกใจให้ยินดีกับความสำเร็จหรือความสุขของคนอื่นจริงๆอะค่ะ
อืม
เหมือนเราไปเชียร์เพื่อนข้างสนาม เวลาเขาทำแต้มได้นะคะ แรก ๆ มันอาจจะฝืนความรู้สึกหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราทำได้บ่อยๆ ใจเราจะเบาสบายขึ้น โปร่งขึ้น มันช่วยปลดเราออกจากความรู้สึกหนักๆ ได้เยอะเลย ทั้งหมดนี้คือการฝึกฝนทางใจล้วนๆเลย มีประโยคนึงจากแหล่งข้อมูลที่เอ่อดิฉันว่ามันทรงพลังมากๆ อยากแชร์ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าอย่าให้แสงของคนอื่นมาทำให้คุณมืดลง แต่จงใช้แสงนั้นเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณเปล่งประกายในแบบของตัวเอง
โห ชอบประโยคนี้มากเลยครับ ฟังแล้วมีพลังเลย
ใช่ไหมคะ
สรุปก็คือความสำเร็จของคนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำให้เรารู้สึกแย่เสมอไป แต่เราเลือกได้ที่จะใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้เราก้าวต่อไปในเส้นทางของเราเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และจำไว้เสมอว่าทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ
ครับ
การที่ใครบางคนถึงเส้นชัยก่อนเรา ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีวันถึง แค่แปลว่าเรายังอยู่ระหว่างทางเท่านั้นเองกำลังเดินทางในจังหวะที่เหมาะสมกับเรา
ชัดเจนและให้กำลังใจมากๆเลยครับ